สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ <laughs> กลับกันใหม่แล้วกับเสียงสุดจะ ไอ้นั่นแหละของผมมาวันนี้นะ ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะ มาสตัวที่ยืนอยู่เนี่ย ไม่ใช่มาสอื่นไกลนะ มาสคิวของผมนี่แหละ <laughs> แต่มาสคิวที่ใช้อยู่ปัจจุบัน มันเป็นมาสคิวจากกาชาไลท์นะ ส่วนนี่คือมาสคิวจากกาชาคลับนะ น่าจะถูกเลย <laughs> ผมคิดว่าคิวจากกาชาคลับมันก็เท่ดีนะ แต่คิวจากกาชาไลท์มันมีประวัติเยอะกว่า <laughs> ผมว่าผมไม่จะเปลี่ยนไปใช้กาชาคลับดีกว่า ผมจะใช้กาชาไลท์ต่อไป หรือไม่ก็อาจจะสลับกาชาไลท์กับกาชาคลับก็ได้นะลงช่องนะ เพื่อให้ไม่จำเจเกินไปนะ <laughs> โอเคนะ ผมก็ไม่ได้อะไรมากหรอก เนี่ยมันก็เท่ มันเท่ ผมสร้างมาเท่มากเลย <laughs> โอเค แค่นี้นะ ที่มาทำอันนี้เพราะขี้เกียจนะ <laughs> และผมว่าจะจัดตารางลงคลิปใหม่อยู่นะ เพราะลงคลิปทุกวันเหมือนไม่น่าไหวอ่ะ หรืออาจจะไหวนะ <laughs> นี่แค่คิดนะ คิดว่าจะเปลี่ยนตารางการลงคลิปใหม่นะ ช่วงบ่นกับ Night killer mare <laughs> ผมว่าที่ผมคิดไว้นะ ที่จะเปลี่ยนไปลงตารางอื่นนั่นก็คือ เป็นวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ แล้วก็จันทร์ ขอพักแค่2วันพอ โอเคนะ โอเค แค่นี้ แต่นั่นไม่ใช่ตารางที่จะใช้อยู่นะ คือเนี่ยผมจะบางวันก็ลง บางวันก็ไม่ลงอยู่นะปัจจุบันนี้ เช่นเมื่อวาน โอเค น่าจะเริ่มจากอาทิตย์หน้านะ แต่วันเสาร์ก็ยังคงเป็นเพลงเหมือนเดิมนะ โอเค โอเค บายละครับ